สวัสดีครับ วันนี้ร้านศักดิ์ศรีพระเครื่องมีวัตถุมงคล มานำเสนอให้ท่านบูชานะครับ เป็นหลวงพ่อโป่งโชติโก วัดถ้ำพุทธเคียนจังหวัดชุมพรนะเป็นเหรียญรุ่นเจริญพรครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ จัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะฮะบูชา สามร้อย บาทครับ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตาแบบนี้นะฮะ ครับบูชา สามร้อย บาทนะฮะ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเนื้อสตะโลหะนะฮะ เนื้อสตะนี่จะสัตจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อสตะนี่จะบูชา สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ เป็นรุ่นเจริญพรเช่นกันนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันตุ๊กตานะฮะ หลวงพ่อโป่งโชติโกเจ้าอาวาสวัดถ้ำพุทธเคียนจังหวัดชุมพรนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อโป่งครับ ถือว่าเป็นพระที่เมตตานะฮะ ท่านสร้างวัดมาได้ด้วยบาทใบเดียวนะครับ ถือว่าท่านมีความเมตตาสูงมากนะฮะ แล้วก็เป็นทางด้านโชคลาภเงินทองนะครับ ใช้หลวงพ่อโป่งนี่ไม่มีผิดหวังนะฮะ สนใจก็สั่งสั่งบูชาได้นะครับ ที่ร้านศักดิ์ศรีพระเครื่องฮะ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า เก้า ห้า หก เก้า หนึ่ง นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเหรียญเจริญพร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนๆก็แล้วแต่นะฮะ ก็สนใจเนื้อไหนก็สั่งบูชาเข้ามาได้ครับ ที่ศักดิ์ศรีพระเครื่องฮะ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ